วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการพากย์เสียงทับ คลิปวิดีโอโดยผ่านแอป TikTok นะครับ เข้าไปเปิด TikTok ก่อนเลยครับ กดไปที่โหลด แล้วก็อัปโหลดวิดีโอที่เราจะพากย์เลยครับผมเอาวิดีโอสั้นก่อน แล้วเรากดไปที่แก้ไขมุมขวามือสุดนี่แหละครับ นะเข้ามาที่ หน้าตาอย่างนี้ปุ๊บเรากดที่เสียงเสียงก็จะมีเพิ่มเสียงก็เป็นพวกเสียงดนตรี เราไม่ใช้ พากย์เสียงข้ามไปก่อนเอฟเฟกต์เสียงก็เราไม่ใช้ เราก็จะเน้นพากย์เสียงสองอันนั้นก็ไม่ใช้กรณีคุณจะใช้คุณก็ไปศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็ใช้ทีแต่วันนี้เราจะสอนพากย์เสียง เราก็เลยทำแต่พากย์เสียง พอคุณพร้อมแล้วคุณก็กด Record ครับ แต่ ของผมกดเนี่ยผมจะขึ้นหน้าจออย่างนี้เพราะผมมีโทรศัพท์ตัวเดียว ผมเลยต้องใช้ระบบ Screen Recorder นะครับ ซึ่ง ของคุณถ้าคุณไม่ได้ใช้ Screen Recorder แบบผม หรือว่าคุณกดโทรศัพท์เข้าไปใช้ระบบพากย์เสียงงั้นก็จะไม่ขึ้นตัวนี้ไม่ต้องตกใจนะฮะคุณก็จะขึ้นเป็นหน้าจอปกติอย่างนี้แหละครับ นะเราก็พากย์ แล้วเราก็ทดสอบเสียงดูซิ
สั้นๆดูก่อนว่าเป็นยังไง
เราพอใจแล้ว นะถ้าเกิดสมมุติว่าตรงเนี้ยที่มันเกินมาเนี่ย คุณไม่พอใจคุณก็กดลบมัน กดค้างไว้มันจะมีถังขยะ คุณก็ลบมันออก ส่วนในนี้เดี๋ยวผมก็จะลองนะเนี่ย อันนี้คุณก็ต้องกดเข้าไปที่ภาคก่อน ให้มันเป็นแดงๆเนี่ยคุณถึงจะสามารถลบมันได้นะฮะ แล้วคุณก็ลบ ทีนี้เราก็มาเริ่มเลยพากย์เลยนะครับ กดที่พากย์เสียงนี่แหละครับ โอเค พอคุณพากย์เสร็จปุ๊บมันจะขึ้นคำว่าเสร็จสิ้น คุณก็ลองเช็คดูก่อน เสียงคุณที่คุณพากย์นี่โอเคไหม
ตอนนี้ผมมากินข้าวต้มที่เดอะมอลล์ท่าพระนะครับ ร้านนี้เป็นร้านประจำของผม ราคาไม่แพงแถมรสชาติใช้ได้ด้วยครับ
ถ้าคุณคิดว่าโอเคแล้ว คุณก็กดเสร็จสิ้น ขวาบนก็จะเป็นบันทึก คุณก็บันทึกไปเลย
พากย์เลยครับ ตอนนี้ผม
พอหลังจากที่คุณกดบันทึกแล้ว มันจะกลับมาที่หน้าจออัปโหลดปกติ คุณก็แต่งข้อความ แต่งเอฟเฟกต์แต่งเสียงตามที่คุณต้องการได้เลยครับ มีขั้นตอนแค่นี้เองครับ ง่ายๆครับผม เป็นไงครับการอัดคลิปเสียงผ่าน TikTok มันง่ายมากเลยนะครับ มันประหยัดเวลาเพราะคุณอัดเสียงปุ๊บคุณอัปโหลดได้เลยนะครับ ลองไปใช้ดูนะครับสวัสดีครับ